วันนี้แบบกุ้งเน้นๆเลยนะ ทั้งกุ้งสุกกุ้ง กุ้งสดเนาะ มาเด้อคู่มือ ผู้ใดนอนแล้วก็เสียใจเดี๋ยวเอาคลิปลงให้เบิ่งทีหลังเด้อพี่น้อง อืมอาบน้ำแล้ว อาบน้ำซาหัวแล้ว มันเสียเวลานำอาบน้ำแหละตามจริงก็ตื่นมากินโลดมันก็สิบ่มาดึกปานนี้นะ เมื่อคืนม่วนคักยายติ เลิศนะ พริกเผาเลิศมากเลยนะเธอไปทำกินดูนะ แซ่บ อืม แซ่บคัก ผู้ใดนอนแล้วก็เดี๋ยวเอาคลิปลงให้เบิ่งทีหลังเด้อไปนอนซะอย่าทรมานเจ้าของเด้อมื้อเจ้า ให้คนนั่งกินผู้เดียว พากันนอน ไปนอนแล้วแม่ ครับเจอกัน ไปหานอนเด้อพี่น้องเอ้ย อืม อืม ตีเลยกับบ่ฮู้ ลงล่ะ <coughs> น้ำไม่ค่อยมีนะวันนี้ แต่ก็ไม่เป็นไรนะ น้ำพอดีคลุกคลิก แซ่บ ตำแตงกุ้งนะวันนี้ อืม ขอบคุณค่ะ ลืม เอาแคบหมูมาอีกอ่ะลืม ผู้ใดบอกว่า อันแคบหมูบางนึงหันนะลืมแคบหมูอีกแล้วทุกคน วันนั้นก็เอาออกมาวางไว้แต่ว่า <laughs> ก็ลืมกินนะนะ เอาแคบหมูมาวางไว้แล้วก็ลืมกิน พี่บ้าค่ะเด้อพี่น้องเลย แต่ว่าสูตรนี้ใส่ตำใส่ไอ้นั่นนะ อร่อยมาก ตำใส่ น้ำพริกเผาแซ่บมาก ใครที่ตำแตงแล้วใส่ตำแตงตำหมักแตงนะใส่น้ำพริกเผานะแซ่บๆเด้อ ใครบ่เคยอืมใครบ่เคย ลองลองกินมึงเด้อแซ่บ ไม่เหมือนยำนะเพราะว่าเราใส่ปลาร้าเนาะ เหมือนตำมะละกอปกติ แต่ว่ามันสิหอมมันน้ำพริกเผาเนาะ น้ำพริกเผาก็จะแทนความหวานนะอร่อยนะ กุ้งนี่ก้อยก็เอาเส้นหลังมันออกเด้อเดี๋ยวดราม่าข่อยอีกซะ ว่าสแต็กบ่เอาอัน กุ้งเส้นหลังออกอะนะไผสิไปปึกปานนั้นเนาะสูคันมันกินได้ก็กินคือเก่าหั่นล่ะ อืมแต่ขี้ปลาขี้หยังก็กินอยู่แต่ว่าอั่น เอาเส้นหลังออกแล้วเด้อพี่น้องบอกไว้ก่อนเด้อก็สิว่าเออกินได้แต่เอาขี้อันสันหลังออกบ่เอาออกก็เรื่องของข่อยนะแต่ว่าข่อยกินคือเก่าล่ะคันข่อยสิกินหั้นนะ อืม ไม่ผ่าหลังกุ้งก็แสดงว่าเอามาจิ้มฟันแทะเอานะ เดี๋ยวเดี๋ยวดราม่าให้ข่อยอีกละ อืม กินแต่เบิดนั่นล่ะชั่วโมงเนี่ย แล้วแต่ความชอบ ส่วนบุคคล มักไผมักมันนะ อืม ตำแตงน้ำพริกเผาคือเลิศมาก ต้องไปทำดูนะเธอ อืม อืมกากหมูนี่ก็เข้ากันคักเนาะเลิศคักเนาะโอ้ พี่น้องท้องแมว แซ่บเพราะว่าข้อยบ่ทันได้กินข้าวเด้อข้อยหาก็ตื่นมาข้อยหิวข้าว อืมหอมอร่อย ข้าวก็บ่ได้อั่นกินกินข้าวปุ้นแทนข้าวก็สิแสบท้องแน่น เออไม่เป็นไรแต่ว่ามีนมอยู่ อื้อหือ อร่อย ใครที่ส่งของขวัญให้ขอบคุณนะคะหนูลืม อืม ขอบคุณหลายๆนะ เท่านั้นรู้เรื่อง ข้อยข้อยก็เลยเข้าไปไล่อั่น ไล่บล็อกลาวนะอืมเลาบ่บล็อกข้อยเลาเห็นข้อยเลารำคาญข้อยเลาหนวกหู เลาผั้นบ่บล็อกข้อยเดะหั้น ข้อยเลยเข้าไปบล็อกให้เลาซะอืมมันยาก มาเด้อ เส้นข้าวปุ้นบ่พอมื้อนี้ปกติเส้นข้าวปุ้นสิเบิดก่อนอั่นบ่เบิดเดะ มื้อนี้เส้นข้าวปุ้นเบิดก่อนอั่น ตำบักหุ่งอีกตำอั่นกุ้งสด จักสิให้ข้อยยำได้ดอกเนาะอืมข้อยก็ยำไปธรรมชาติของข้อยหั้นนะข้อยพยายามอยู่เดะ ลางเทื่อก็ได้ ได้ว่าแต่หมู่เจ้าอั่น ว่าข้อยกินจ๊อบแจ๊บข้อยก็กินจ๊อบแจ๊บอีหลีอีหลีเพราะว่าข้อยก็กินแบบนี้นะจักข้อยให้ข้อยเปลี่ยนจั่งใดอีหลีเดะ ข้อยก็ฟังของเจ้าของข้อยก็ข้อยก็ว่าเออข้อยก็กินจ๊อบแจ๊บแต่ว่าข้อยกินแล้วมันแซ่บมันเพลินแล้วมันมันลืมตัวจั่งซี้นะ มันก็เลยจักสิเฮ็ดจั่งใดล่ะนะให้บ่กินจ๊อบแจ๊บ เพราะว่าข้อยกินแล้วข้อยกินมันแบบ เรากินเรากินมีความสุขอะนะมันแบบ จักสิให้เฮ็ดปากกินจั่งใดให้มันบ่จ๊อบแจ๊บอะนะข้อยก็จักสิให้ข้อยเฮ็ดจั่งใดเนาะ อืมขอบคุณครับ 맛있어요 มาเด้อ ป๊าดดึกปานนี้หมู่เจ้าก็ยังอั่น ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้อง ตำกุ้งสุกกุ้งดิบนะใส่กัน เออคนละมากินหัวกุ้งว่ามันแซ่บดีเด้ ข้าวปุ้นสองจับปกติกินบ่เบิดนี่สองสองก่อนเบิด ดูทุกวันหิวทุกวัน บ่มีหางมันหางมันเอาออกแล้ว กินมาโลดเปลือกมันก็ได้วิตามินกินได้ก็กิน อืม ถ้าคนไม่ชอบก็คาวนะแต่หนูอ่ะชอบกิน มักกินหัวกุ้ง อืม ผู้อื่นเขาคาวผู้อื่นเขาอาจจะคาวนะแต่ข่อยบ่คาว เพราะว่าข่อยเป็นคนมักกินดิบอยู่แล้วนะ คิดว่าเด้ อืม อืมครับ อืมชุดข้างมาเนี่ยกุ้งนี่ประมาณ โอ้กุ้งเยอะมากเลยวันเนี้ย เพราะว่าแตงมีอยู่ลูกเดียว กุ้งเน้นๆเลยวันเนี้ย แน่ขอบาปด้วยพี่น้อง เบิดเดี๋ยว แม็กจูเบิดแล้วอ่าเบียร์เบิดแล้ว เบียร์กินเบิดแล้ว แซ่บ ป๊าดกุ้งตัวนี้คือตัวใหญ่แท้ สดนั่นใดบ่มีน้ำเบิดแล้วน้ำก็ได้ อืม น้ำกระปุ่นดูดออกไปเบิดล่ะ อืม แซ่บ